สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็อยู่ในช่วง long weekend นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ เข้ามาติดตามไลฟ์อย่าง ถนัดถนีนะครับ อาจจะอยู่กันต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะเผชิญกับ อุทกภัยนะครับ น้ำท่วมนะครับ ซึ่งก็ทาง DRK ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอเป็นเรื่องง่ายๆมากนะครับ 99% ของบทความส่วนใหญ่สำหรับคุณผู้หญิงใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชายจะน้อยใจนะครับ บังเอิญมี inbox ของ คนไข้นะครับ direct เข้ามาหาผมเลยนะครับ ถามเรื่องพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องของผิวหนังนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้พวกเราได้ฟัง ซึ่งคุณผู้ชายหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ คือนะครับไฝเลือดที่ถุงอัณฑะอันตรายไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นมากๆเลยนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนด้วยนะครับเนาะ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูรูปกันเลย ก็อันนี้ขออนุญาตคนไข้แล้วนะครับเนาะ ก็บริเวณถุงอัณฑะนะครับก็จะมีเป็นจ้ำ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 สีแดงๆม่วงๆนะครับน้ำเงินน้ำเงินนะครับ คนไข้ก็กลัวว่าจะเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งนะครับ ก็อันนี้ คุณ <coughs> ผู้หญิงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ดูโป๊เปลือยเนาะ ก็จะเห็นว่าหลายๆคนก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ ศัพท์แพทย์เราเรียกว่านะครับ angiokeratoma นะครับ of Fordyce นะครับเนาะก็เป็น คล้ายๆเส้นเลือดขอดนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณ ถุงอัณฑะนะครับเนาะพวกนี้ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับ ไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับเนาะ ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะยังไงก็อายุยืนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับมันคุณผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายเองเนี่ย ถ้าเจอของสามีหรือของตัวเองเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อย่าตกใจ นะครับ ไม่ใช่เนื้อร้าย ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายอะไร ยกเว้นในบางรายที่ สมมติทำความสะอาดหรือไปเกาเนี่ยครับไอตัว เนี่ยที่มันคล้ายๆเส้นเลือดขอดเนี่ยมันแตก ออกนะครับ ก็จะทำให้ มีเลือดซึมออกมาได้นะครับ ก็ทำให้มี ความตกใจกลัวว่ามันจะ <coughs> เป็นอะไรหรือเปล่านะครับเนาะสรุป capture หน้าจอนี้ไว้เลยนะครับ ไม่ใช่เนื้อร้าย ไม่ใช่โรคติดต่อ แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายอะไร นะครับ คำถามที่น่าสนใจคือถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยคนหนุ่มๆเนี่ยอาจจะต้อง กลัวเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับ ประเด็นคือ ทำให้เป็นหมันหรือเปล่านะครับ ประเด็นคือว่ามันไม่ทำให้เป็นหมัน ยกเว้นถ้าเราเป็น varicocele ร่วมด้วยนะครับ varicocele คืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปกัน Varicocele คือนี้นะครับ อันนี้คือถุงอัณฑะนะนี่กระจูเนาะจูน้อย varicocele คือเส้นเลือดขอดที่อยู่บริเวณขั้วของถุงอัณฑะนะครับ ก็ถ้ามีเลือด มี varicocele แบบนี้โอกาสเป็นหมันสูง เพราะว่าความเชื่อที่ว่า ปกติถุงอัณฑะเนี่ยเป็นตัวระบายความร้อนถูกต้องไหมครับ แบบนี้นะนี่คือปกติ เมื่อมีเส้นเลือดขอดมาเยอะๆบริเวณนี้นะครับอุณหภูมิบริเวณนี้มันก็จะสูงขึ้น พออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยความสามารถในการสร้างอสุจิหรือสเปิร์มมันก็จะลดลง ถ้ามันจะเป็นหมันหรือมีลูกยากก็ด้วยเหตุผลอันนี้นั่นเอง โอเคไหมครับ ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวคนหนุ่มเนาะที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับ ก็อาจจะต้องไปพบคุณหมอนะครับ แล้วก็จัดการเรื่อง เส้นเลือดขอดบริเวณ varicocele นี้ให้เรียบร้อยนะครับ แต่เมื่อ ถ้าเป็นคนสูงอายุนะครับ มีลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ การมี varicocele ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ นะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกลับไปที่เรื่องเดิมไอ้ผื่นแดงๆที่ผิวหนังเนี่ยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าไม่มีตัว varicocele ร่วมด้วย และสิ่งที่น่า ตกใจคือว่า คนที่เป็นผื่นที่ผิวหนังแบบนั้นเนี่ยมักจะมี varicocele ร่วมด้วยถึง 8.2% โอเคไหมครับเพราะเนี่ย ฟันธงง่ายๆ มีผื่นที่จูแบบที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ตรงถุงอัณฑะ 8.2% ของคนเหล่านั้นเนี่ยมักจะมีเส้นเลือดขอดบริเวณถุงอัณฑะด้วย นะครับ ถ้าเป็นคนหนุ่มก็ระวังเรื่องสเปิร์มมันสร้างได้ลดลงนะครับ ถ้ามีภาวะบุตรยากก็คงต้องปรึกษาคุณหมอหน่อยนะครับ อาจจะต้องไปกำจัดไอ้ถุงนี้ออกไป นะครับ แต่ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งหรือโรคร้ายแรงอะไรทั้งสิ้นนะครับทรีทเมนต์ทำอะไรนะครับเนาะก็ง่ายๆ คือปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ก็อาจจะมีรำคาญบ้างเช่นไปแกะเกาแล้วมันเลือดออกนะครับเนาะ สองอาจจะกำจัดออกถ้าจำนวนไม่มากนะครับ อาจจะฉีดยาชาทายาชาแล้วก็จี้ออกนะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้เลเซอร์ จี้ที่เราใช้วิธีจี้ไฟฟ้านะครับเนาะก็การรักษาแล้วแต่คนไข้เลยนะครับ จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ไม่มีปัญหา นะครับ ก็วันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนะครับเนาะก็ขออนุญาตเอาใจคุณผู้ชายบ้างนะครับเนาะเป็นเรื่องที่เจอได้ไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเจอแล้วเนี่ยบางทีคุณผู้ชายก็อายที่จะไปเจอคุณหมอนะครับ ก็ขออนุญาต เอาความรู้เนี่ยมาเล่าให้ฟังถึงมือถือของท่านเลยนะครับ ถึง บ้านท่านเลยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ สุดท้ายก็ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ ก็ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide 100%ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราด้วย นะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ